ป่าก้าวหน้าสู่ความสำเร็จเย้
อันนี้อันนี้เสียงคนที่เคยมาไปก่อน
ดังอยู่คนเดียว เรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรหรอกก็ก็อยากให้สพทก็สพทเหมือนกันแหละก็ จริงๆจริงๆก็เป็น อย่างอย่างที่ท่านท่านต่อพงศ์เสรานนท์บอกเมื่อเช้านะครับเราเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ ผมกับต่อพงศ์ก็จะมี เรื่องคล้ายๆกันก็คือไม่เคยเรียนคอมพิวเตอร์ครับ ผมเนี่ยใช้คอมพิวเตอร์แล้วก็ใช้อยู่หลายไอ้คอมพิวเตอร์เฉพาะ iPad สองตัวโทรศัพท์สี่เครื่อง แล้วก็โน้ตบุ๊กสองตัวอย่างเงี้ยนะครับแล้วไม่ได้เรียนที่ไหนครับเริ่มมาไอ้รอบนี้มันเป็นนายกสมาคมปีสองห้าสี่แปด เริ่มมีปัญหาว่าไม่มีคนทำ PowerPoint แล้วคนที่เป็นครูสอนก็ภรรยาครับซื้อโน้ตบุ๊กมาแล้วก็ปั้มปั้มโอ้โห เปิดเป็นเป็นครั้งแรกๆก็คืออ่า Word ไม่ใช่เปิดเปิด Word แต่ผมเปิดทำ PowerPoint เลยทำงานนำเสนอก่อนเลย แล้วก็ทำมาเรื่อยทุกวันนี้ก็พอ เก่งไหมไม่ถึงก็ทำโปรแกรมได้แต่แต่เรื่องที่ต้องทำนำนำเสนอโน่นนี่นั่นอย่างเงี้ยก็พอทำได้อยู่ผมว่าอาจารย์เขาก็สอนจากจากขั้นต้นเนี่ยผมไม่ได้เข้ามาในชั่วโมงแรกๆเนี่ย เรื่องของตัวบทกฎหมายก็ก็ลงไปดูเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมว่าเราเราพอพอจะเป็นโลกโซเชียลเนี่ยอะไรบ้างที่กฎหมายห้ามเรื่องโซเชียลวันนี้มีปัญหาเยอะนะครับโซเชียล แล้วก็มีหลายอันที่ที่อย่างที่เล่าแล้วตอนตอนเข้ามาพูดคุยเมื่อวานว่าบางอันเนี่ยถ่ายไปเรื่อยแล้วก็ลงไปเรื่อยไม่ได้หรอกระวังจะผิดกฎหมายถ้ามีคนร้องเรียนเนาะ นอกนอกจากโปรแกรมที่อาจารย์ยุทธสอนพวกเราเรื่องตัดต่อวิดีโอแล้วเนี่ย บางอันบางทีภาพนิ่งนี่แหละอาจจะต้องไปเรียนรู้เรื่องการลบหลังข้างหลังให้ไม่มีคนติดก็ได้ ไม่รู้เขาสอนแล้วหรือยังผมก็เพิ่งจะเป็นเมื่อวานนี่แหละ นั่งปล้ำอยู่ในห้องนอนที่ผมก้มหน้าก้มตาปล้ำเรื่องนี้แหละ เพื่อเอาเอา background ข้างหลังแล้วคนลบคนข้างหลังออกให้ได้เนี่ยครับมันจะได้เหลือเราคนเดียว พอพอเป็นข่าวได้อย่างนี้นะครับนี่เป็นเรื่องของกฎหมายกฎหมายมีตัวตัวกฎหมายที่ว่าด้วยด้วย ไอ ซี ที หรือหรือ หรือไอไอที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงพาณิชย์ที่เป็นกฎหมายพาณิชย์อันนี้ฟ้องร้องได้ตามความเสียหาย ครับอะไรนะ P P A อะไรกัน
พี ดี พี เอ ครับ
พี ดี พี เอ เนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการห้าม คนพิการเราเนี่ยขยันมาก ลงลงเข้าไปดูใน A A A P H T วันนี้งานศพบางทีรดน้ำศพยังมีมีศพวางแล้วก็ทำพิธีรดน้ำศพหรือซึ่งจริงๆผิดกฎหมายนะครับเขาเขาบอกว่ากำลังล่วงละเมิดสิทธิของคนตาย อย่างเงี้ยครับ ถ้าไม่ใช่เจ้าตัว เจ้าตัวมันคงไม่ลุกมาถ่ายเอง ถ้ามันลุกขึ้นมาถ่ายเองคงไม่อยากตายหรอกเนาะ อะไรคล้ายๆอย่างเงี้ยเป็นฝากไว้เรื่องกฎหมาย แล้วก็ผมว่าช่วงที่สองก็จะเป็นเรื่องของการรู้จักตัวตัวไอ้โน้ตบุ๊กตัวคอมพิวเตอร์การเปิดปิด แล้วแล้วช่วงที่สามมันเป็นเรื่องของออนไลน์ เรื่องของการตัดต่อภาพวิดีโอ มันก็คงไม่ไม่ไม่เต็มรูปแบบหรอก สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยนะครับ มันอาจจะต้องมีเรื่องของการ เมื่อเช้าได้ต่อคุยกับคุณต่อพงศ์ซึ่งเป็นกรรมการกสทชหรือที่มาเนี่ยเป็นเป็นทีมของกสทช คน คนที่นั่งติดผมคนนั้นเป็นนักกฎหมายแล้วก็เป็นทีมเลขาเขาสองสามคน ก็ได้คุยกันก็คงจะมีโครงการอย่างเงี้ยต่อไปอีกก็คือการ การ เขาเรียกอะไรนะการขายของบนออนไลน์หรือบนโซเชียล บนโซเชียลมันก็ไม่ได้มีแต่เรื่องเรื่องของ Lazada หรือบนออนไลน์หรอกวันนี้มันมี sale page มีมีอะไรตั้งหลายเรื่องที่เราสามารถทำได้ sale page มันเป็นคล้ายๆหน้ามันคล้ายๆเหมือน Facebook ครับแล้วก็ถ่ายภาพนิ่งเข้าไป แต่ sale page จะดีกับ Facebook ก็คือใครแวะเข้ามาในบ้านใน sale page มันจะบอกว่าใครเข้ามาบ้างแล้วมีคนเข้ามาดูเข้ามาดูเฉยๆหรือเข้ามาดูสินค้ามันจะฟ้องเลยอย่างเงี้ยครับเป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้กันเนาะก็พอว่าเป็นเบื้องต้น แล้วก็สุดท้ายก็ต้องขอบคุณพวกเราแหละที่ทำให้ให้โครงการนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็ ฝาก ในเนี้ยเห็นเห็นมีสองนายกก็ฝากยังยังกระแสกระแสเรื่อยแหละว่าที่นี่มันน่าจะผมตั้งใจจะจัดที่นี่สิบรุ่นรุ่นละห้าสิบคน อันนี้ก็ไม่เต็มดีนะ เพราะว่าห้าสิบมาได้สามสิบหก หรือสามสิบแปดเลยเนี่ยไม่แน่ใจ น่าอย่างน้อยไปหน่อยเนาะแล้วก็บางพอดีผมได้คุยกับโกศลโกศลนะนิดหน่อย คนที่ทำงานอยู่ในสถานประกอบการเนี่ยถ้าจะมาร่วมกิจกรรมในสมาคม ใครฝากคนที่เป็นกลุ่มผู้นำในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ย ผมขอตัวได้นะครับแล้วก็ไม่ถือเป็นวันลาแล้วก็สั้นๆอย่างเงี้ยขอได้สบายมาก แต่ต้องบอกล่วงหน้าก่อน เพราะว่าขอตัวเนี่ยเขาต้องอนุมัติก่อนถึงจะมาได้ก็ฝากพวกเราไว้คนที่ผมผมเองซึ่งอาจจะทำงานนานพอสมควรแต่ไม่รู้จักคนทุกคนหรอกบางทีเจอกันบ่อยๆจำไม่ได้เลยนอกจากราตรีอย่างเงี้ยเอ๊ะผมนั่งนึกชื่อกนกทิพย์ตั้งนานรู้แต่ว่าเป็นนายกสมาคมจำไม่ได้จำได้แต่กระซิบทิพย์ทิพย์ว่ะ แอบแอบกระซิบถามราตรีว่าไอ้คนนี้นำหน้าอะไรวะ เนี่ยครับ คนแก่แล้วสมควรอยู่เนาะ ก็เล่าให้พวกเราฟังเล็กน้อยนะครับก็ต้องขอบคุณแล้วก็ขอบคุณทีมทีมอาจารย์ ทั้ง แปดหรือเก้า
วันนี้แปดครับ
แปดคนเนาะแปดท่านตบมือดังๆขอบคุณอาจารย์หน่อยครับไม่เห็นดังเลย นะครับ ก็ก็ใครจะเรียนเพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวก็มาคุยกันผมพยายามจะต่อยอดแล้วก็ได้คุยกับทางวันนี้เราโชคดีก็คือ เติร์ดต่อพงษ์เสลานนท์เนี่ยก็เป็นสหายพูดกันตรงๆก็คือเป็นสหายสุรากับผมละรุ่นพี่รุ่นน้องเกิดปีเดียวกันเกิดวันเดียวกันเกิดวันที่เก้ามิถุนายน เอ่อเอ่อวันพฤหัสเก้ามิถุนายนเหมือนกันแต่แต่คนละพศเพราะเติร์ด เติร์ดเพิ่งอยากไม่ถึงห้าสิบหรือห้าสิบนะครับผมมันเกือบเกือบแล้ว เป็นหนุ่มน้อยหนุ่มเรือน้อยผมจะเจ็ดสิบแล้วครับ ก็ก็ฝากพวกเราไว้อย่างนี้นะครับเติร์ดพูดดีแล้วก็พูดอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาว่า คนพิการเราไม่น่าจะมีอาชีพเดียว ก็จะมีหลายๆอาชีพแล้วก็บางอาชีพวันนี้พูดกันเรื่องนวดของคนตาบอดเขาก็บอกว่านวดก็ไม่ใช่บอกว่านวดนวดคนตาบอดจะนวดได้ตลอดชีวิตไม่ตลอดชีวิตหรอกมันต้องมีสองอาชีพ เพราะว่าอาชีพหนึ่งทำได้ก็ไอ้เรื่องทำไม่ได้ก็ได้ไปทำอีกอาชีพหนึ่งคู่คู่กันไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรื่องของการขายออนไลน์หรือการใช้โซเชียลเป็นเครื่องมือเนี่ยนอนอยู่บนเตียงก็จะได้ตังค์มาได้ครับเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ยเขาเอาเอาวิศวกรท่านหนึ่งมาสัมภาษณ์ เขาเรียนกับอาจารย์เอ่อน่าจะเป็นครูปันปันถ้าจำไม่ผิดนะ จากวิศวกรปัจจุบันนี้เขามาขายออนไลน์เขาบอกว่าค่าตอบแทนเขามากกว่าการเป็นวิศวกร เขาเลิกเป็นวิศวกรแล้วตอนนี้เขามาช่วยสอนเสริม ผมผมพยายาม แอบเดินกับครูปันปันนี่แหละนิดหน่อยเรื่องของการขายออนไลน์เนาะก็ลองลองลองไปคิดต่อดูครับแล้วก็ เอ่อเอ่อโอกาสมันคงไม่เดินมาหาเราหรอกเนาะเขาบอกโอกาสมันเหมือนเหมือนการเดินไปข้างเดินไปหามันฝนตกจะได้เปียกนะ แดดออกจะได้ร้อน แล้วเดินในบนถนนถ้าถูกรถชนนะ ก็จะได้ตายนะ บนเรื่องบนราวไปเนาะเพราะนั้นเราลองเถอะถ้าเรานอนอยู่กับที่นอนอยู่กับบ้านโอกาสไม่เดินมาหาเรายิ่งเราเป็นคนพิการก็เดินไปหาโอกาสให้มาก แล้วก็สร้างโอกาสสร้างโอกาสให้ตัวเราเองจะไปรอเมื่อเมื่อไหร่คนคนนั้นก็จะให้ เอ๊ะทำไมเงินเงินคนพิการได้แค่แปดร้อยเองไปตรงนั้นเมื่อไรจะได้มาตราสามห้าถ้าเราไม่ไปเดินไปหามันไม่มีทางนะครับ แล้วก็วันนี้ดูเหมือนว่ามีการร้องเรียนว่าให้คนนั้นเอาเปรียบคนนี้เอาเปรียบแต่ถ้าเราเดินไปหาโอกาสคนก็ไม่เอาเปรียบเราหรอกลองลองใช้ขาของเราซึ่ง ซึ่งอาจจะมีขาเดียวข้างเดียวหรืออ่อนแรงอะไรก็ได้แต่ยืนได้บนสมองแล้วก็สองมือที่เรามีเนี่ยผมว่าเราจะชนะทุกอย่างแหละเนาะฝากพวกเราไว้แล้วแล้วหลายๆท่านมีมีอายุเยอะๆอย่างผมก็ตั้งลงตั้งหลักโดยครับ เพราะว่าการขายบนโซเชียลหรือการทำธุรกิจบนโซเชียลไม่ได้บอกว่าคนอายุเท่าไหร่แต่ต้องทำได้หรือไม่ได้ผมว่าถ้าเราได้เรียนรู้ก็ทำได้นะครับขอบคุณแล้วก็ถือโอกาส มอบ วุฒิบัตรครับผมให้เจ้าหน้าที่วะเดินไปแล้วก็พวกเราจะได้ไม่ต้องมายืน แล้วเดี๋ยวทำช่างภาพก็จะจัดภาพเองว่าเราจะถ่ายร่วมกันทีละกี่คนกี่คน เดี๋ยวน้องๆหรือครูผู้ช่วยก็จะช่วยช่วยจัดให้พวกเราเราก็ถ่ายรูปกัน ถือใบประกาศยังไงยังไงเดี๋ยวก็ให้ทางช่างภาพก็จัดให้เนาะขอบคุณทุกท่านครับขอปิดการอบรม ทักษะคอมพิวเตอร์รุ่นแรกณ บัดนี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดี
เดี๋ยวเอาเอาด้านหน้าก่อนเดี๋ยวด้านหน้าก่อนเนาะด้านหน้าก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์อยู่ด้านหลังเนาะเดี๋ยวเตรียมด้านหลังนะครับแล้วก็เดี๋ยวทีมทีมทีมของอาจารย์ด้วยนะครับเชิญเชิญพี่ตุ๋มครับ เชิญพี่ตุ๋มด้านหน้าด้วยนะครับนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวด้านหน้าก่อนเนาะเดี๋ยวลองแถวลองแถวหน้าก่อนเอาเอาไปประกาศของเรามาด้วยนะครับนะครับ
ขอได้หน้าสิบ
ทุกคนก็เตรียมตัวนะครับ
วิทยากรด้านหลังหมดเลยนะครับ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็รับตังค์
ไป
อ่า
นี้นะครับเดี๋ยวพอชุดแรกเสร็จเนาะชุดแรกเสร็จ